จ่านเซียนบทที่ 10 010 ปล้นลานประหารชีวิต หยางเฉินไม่รู้ว่าเหตุใดครอบครัวของรัฐมนตรีซุนจึงถูกประหารชีวิต ทั้งหมดที่เขารู้ก็คือบ้านเกิดอย่างเป็นทางการของรัฐมนตรีซุนอยู่ที่นี่ อาจเป็นไปได้ว่าเขาได้กระทำความผิดบางอย่างในเมืองหลวงและถูกส่งตัวกลับบ้าน หลังจากนั้นด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุทำให้ทั้งครอบครัวของเขาถูกประหารชีวิตจนถึงรุ่นที่3เมื่อหยางเฉินออกจากบ้านหลังเล็กของเขาในเวลารุ่งสาง หลังจากฝึกฝนมาเกือบ 20 ชั่วโมง จิตสังหารที่อยู่ภายนอกตัวเขานั้นเบาบางจนแทบสังเกตไม่เห็น อัตราการดูดซับเจตจำนงสังหารของความลับ3บริสุทธิ์ระดับที่2นั้นมากกว่า2เท่า และเมื่อเขาพูดจบหยางเฉินก็เหมือนกับเพชฌฆาตที่ฆ่ามามากเกินไปแล้ว แม้ว่าเขายังคงมีออร่าสังหารและเจตนาฆ่าอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับของฝ่ายตรงข้ามสวรรค์ วิกฤตการณ์ครั้งแรกหลังจากออกจากเวทีเพชฌฆาตอมตะในที่สุดก็สลายไปอย่างเงียบๆหยางเฉินได้เปรียบในการแข่งขันกับเวลา และเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์ก่อนที่ผู้ฝึกฝนที่เคร่งครัดจะมาถึง เพราะเขาเพิ่งบ่มเพาะความลับบริสุทธิ์3ประการ ดูดซับเจตนาฆ่าฟันและเปลี่ยนเป็นจิตสำนึกแห่งสวรรค์ เขาจึงไม่มีร่องรอยของพลังเวทมนต์ แม้ว่าผู้ฝึกฝนขั้นจินด้านจะมาพวกเขาก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับหยางเชน ทันทีที่เขาเข้าใกล้ลานประหารหยางเฉินก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย หยางเฉินเคยมองดูอัจฉริยะผู้บ่มเพาะตนนั้นหลายครั้งในชีวิตที่แล้ว แต่ตอนนี้อัจฉริยะที่ไม่เหมือนใครนั้นเป็นเหมือนกระต่ายตัวน้อยที่ตื่นตระหนก ขดตัวอยู่ในฝูงชนดวงตาของเธอกวาดไปมาท่ามกลางฝูงชนโดยรอบ สายตาของเธอแสดงความลึกซึ้งสิ้นหวัง ซันคิงเก้ศิษย์โดยตรงของบลูคลาวเซ็กในชีวิตที่แล้วของหยางเชนพรสวรรค์ที่โดดเด่นของคนรุ่นใหม่ เทียบได้กับสาวกอัจฉริยะของนิกายที่ยิ่งใหญ่อื่นๆ ครั้งหนึ่งเธอเคยแสดงความเคารพต่อหยางเฉินแต่ตอนนี้เธอทำอะไรไม่ถูกและหวาดกลัวอย่างไม่อาจบรรยาย ขณะที่เธอมองไปที่หยางเฉิน ท่ามกลางสายตาประหลาดใจของฝูงชน หยางเฉินเดินนำหน้าซุนฉิงสู้หนุ่มคนนั้นตอนนี้ซันคิงเก้อายุไม่เกิน10 ปีเด็กหญิงตัวเล็กๆเห็นหยางเชนเดินผ่านและรู้สึกหวาดกลัวมากยิ่งขึ้นศีรษะเล็กๆของเธอออกแรงดึงตัวเองไปข้างหลังญาติๆของเธอแต่เนื่องจากเธอถูกล่ามโซ่ไว้เธอจึงไม่สามารถขยับเขยื้อนได้มากนัก แม้ว่าความตั้งใจในการฆ่าของหยางเชนเกือบจะถูกดูดกลืนไปแล้วแต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็ยังเพียงพอที่จะทำให้ผู้คนทั่วไปหวาดกลัวได้ ตอนนี้ยืนอยู่ต่อหน้าซันคิงเก้ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นแต่แม้แต่ผู้ใหญ่ที่อยู่ถัดจากเธอก็กลัวจนวิญญาณของพวกเขาแทบจะหลุดลอยเมื่อเผชิญกับเจตนาฆ่าของหยางเชนที่แผ่รังสีออกมา อย่ากลัวไปเลยน้องสาว เมื่อยืนอยู่ตรงนั้นหยางเฉินไม่ได้เข้าไปใกล้เกินไป ทำเพียงเผยรอยยิ้มให้ซุนชิงเสวี่ยอ อย่ากังวลครอบครัวทั้งครอบครัวของคุณจะไม่เป็นไร บนลานประหารชีวิตเพชฌฆาตที่ร่างกายท่อนบนเปลือยเปล่า คลุมศีรษะด้วยผ้าสีแดงมือข้างหนึ่งยกดาบเพชฌฆาตขึ้นฉายเจตนาฆ่าอย่างเลือดเย็นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทันใดนั้นก็พูดอย่างเป็นกันเองกับนักโทษ2-3คนที่ถูกกำหนดให้ประหารชีวิต สิ่งนี้น่าตกใจยิ่งกว่าจู่ๆขอทานก็ดึงเงินสดหลายหมื่นเส้นออกมา และสมาชิกครอบครัวซุนที่ถูกจับกุมเกือบทั้งหมดแสดงสีหน้าตกตะลึง จริงหรือ พี่ชาย ยังซันคิงเก้แสดงสีหน้าประหลาดใจ เราจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ผู้ใหญ่ตระกูลซุนคนอื่นอดไม่ได้ที่จะหลับตา ดูเหมือนพวกเขาจะรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว ตอนนี้พวกเขาถูกพาไปยังลานประหารแล้ว เพชฌฆาตมาคนเดียวเพื่อบอกพวกเขาว่าพวกเขาจะไม่เป็นไร คนงี่เง่าจะเชื่อมีเพียงซันคิงเก้ที่ไร้ความรู้สึกเท่านั้นที่จะจริงจังกับหยางเชน จริงๆฉันจะไม่หลอกคุณ ในเวลาเดียวกับที่หยางเฉินพูดเขาก็ริเริ่มที่จะปลดปล่อยเจตนาฆ่าของเขา เขาเชื่อว่ามีผู้ปลูกฝังที่เคร่งครัดในสภาพแวดล้อมที่รีบเข้ามา แม้ว่า99%ของเจตนาฆ่าของหยางเฉินจะถูกดูดซับไปแล้ว การปลดปล่อยส่วนที่เหลือบวกกับการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องของจิตสำนึกแห่งสวรรค์ของเขาทำให้ทุกคนที่อยู่รอบๆลานประหารชีวิตตัวสั่นเฝ้าดูเงาที่ยืนอยู่กลางลานประหารราวกับยมทูต แม้แต่ผู้บังคับบัญชายังรู้สึกกลัวเล็กน้อย ไม่รู้ว่าควรจะโยนแผ่นป้ายโทษประหารทั้งหมดทิ้งแล้วรีบออกจากสถานที่อัปมงคลนี้ดีหรือไม่ ในทันทีที่หยางเฉินปลดปล่อยเจตนาฆ่า เขาได้ยินเสียงนกหวีดแหลมข้างหูของเขา และในขณะเดียวกันก็มีเสียงตะโกนอย่างเคร่งขรึม เจ้าสัตว์ประหลาดหยุด ทันใดนั้นเงาหลายร่างก็ปรากฏขึ้นจากขอบฟ้า บินไปในทิศทางของลานประหารลำแสงไม่กี่ลำเหมือนลูกศรพุ่งตรงไปที่หยางเฉิน แต่ทันทีก่อนที่จะชนเขาแสงทั้งหมดก็หายไปจากจุดนั้นหันกลับและบินกลับไปจิตสำนึกแห่งสวรรค์บางส่วนห่อหุ้มหยางเฉินอย่างรวดเร็ว และสลายไปหลังจากกวาดสายตาไปทั่วเขาเพียงครั้งเดียว เพชฌฆาต เสียงที่งุนงงสะท้อนออกมาและท่าทางที่โอ่อ่าใหญ่โตหลายส่วนดูเหมือนจะปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าทันที ห่อหุ้มผู้คนทั้งหมดในพื้นที่ประหาร ทำให้คนธรรมดาทุกคนด้านล่างจ้องมองท้องฟ้าด้วยความประหลาดใจ สวรรค์อมตะ ในที่สุดก็มีคนส่งเสียงและเดิมทีมีคนไม่มากคุกเข่าลงบนพื้นทันที หลายคนที่ปรากฏตัวลอยอยู่ในอากาศโดยไม่มีข้อยกเว้น นอกจากอมตะในตำนานแล้วใครจะทำสำเร็จได้ หยางเฉินยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่ขยับ ราวกับว่ากลัวเป็นใบ้ต่อต้านความคิดของเขาและไม่ได้ปลดปล่อยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง อย่างไรก็ตามเขามักจะเผชิญหน้ากับซันคิงเก้และยิ้มให้เธออีกครั้งสายตาของเขาดูเหมือนจะบอกเธอ ดูสิฉันบอกว่าเธอสบายดีไม่ใช่เหรอ แฟรี่ชิ ทันใดนั้นแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง และทุกคนบนท้องฟ้าก็ดูสุภาพมากต่อผู้มาใหม่ คนที่พูดเมื่อกี้ถึงกับโค้งคำนับเล็กน้อย เมื่อแสงสีขาวหยุดลงทุกคนบนพื้นก็ตกตะลึงตกตะลึงเมื่อมองไปที่ผู้หญิงหน้าตาเย็นชาคนนั้น เมื่อได้ยินชื่อนี้หยางเฉินก็จ้องมองทันทีแฟรี่ซียังเป็นตัวละครอายุน้อยที่โด่งดังไปทั่วโลกเมื่อหยางเฉินฝึกฝนในชาติที่แล้ว ซึ่งเป็นศิษย์ส่วนตัวของเกาะอมตะหยกเขียว ซึ่งเป็นบุคคลหมายเลขหนึ่งของคนรุ่นใหม่ เธอก็ปรากฏตัวที่นี่โดยไม่คาดคิดเช่นกัน หยางเฉินมองดูภาพเงาที่เย็นเยือก มองแสงดาบที่ขาวสะอาดเหมือนเสื้อผ้าที่เธอสวม และอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเล็กน้อยภายในใจ SHI ชานชานยังคงเหมือนกับที่เขาจำเธอได้มีเพียงความทรงจำที่มีอายุ10,000 ปีเท่านั้น ในเวลาเดียวกันขณะที่เขาถอนหายใจด้วยความคร่ำครวญ เขายังปกป้องจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาอย่างแน่นหนา เพราะกลัวเขาจะเปิดเผยเบาะแสที่เล็กน้อยที่สุด ปฏิบัติต่อเขาโดยตรงเหมือนสัตว์ประหลาดที่ฆ่าสัตว์และชำระให้บริสุทธิ์ สือซานชานเพียงพยักหน้าเล็กน้อยให้กับผู้ที่พูดในตอนนี้ โดยไม่พูดอะไรอีกมองเพียงหยางเฉินที่จ้องมองมาที่เธอ แฟรี่ซีไม่เคยพูดมากและผู้ฝึกฝนทุกคนรู้และไม่รังเกียจมารยาทของเธอ ผู้สุขุมกำเนิดคุณธรรมรับบาปหนักหนาถึงเพียงนี้เจ้าไม่กลัวผลกรรมหรือ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะว่านางฟ้าน้ำแข็งสือจะพูดกับมนุษย์ธรรมดาที่หยาบคาย และแม้กระทั่งกับเพชฌฆาตที่แม้แต่คนทั่วไปยังดูหมิ่น หนี้ทุกก้อนย่อมมีลูกหนี้นี่คือหน้าที่ของฉันดำเนินการตามคำสั่ง ใต้ฟ้าและเหนือพื้นโลกทุกสายตาจับจ้องไปที่หยางเฉินขณะที่เขาพูดอย่างใจเย็น ในเวลาเดียวกันเขาก็จ้องไปที่สือซานซานบนท้องฟ้าอย่างแน่วแน่ โดยไม่ถอยห่างไปครึ่งก้าว ช่างโง่เขลาบาปขององค์การฆ่าคนคนนี้ช่างหนักหนาอย่างน่าประหลาด เขามีความเกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดที่เราตามมาหาอย่างแน่นอน คำพูดของหยางเชนที่พูดกับ SHI ชานชานทำให้ผู้ปลูกฝังรุ่นเยาว์คนหนึ่งไม่พอใจในทันที สื่อซานชานเป็นไอดอลที่ถูกจ้องมองนับไม่ถ้วน แต่เมื่อเธอยอมลดตัวลงเพื่อให้คำแนะนำหยางเฉิน หยางเฉินปฏิเสธอย่างดื้อรั้นที่จะกลับใจ ทำให้ผู้คุ้มกันของเธอกระโดดออกมาทันที นางฟ้าสือเราควรจับตัวเขามาสอบสวนให้ละเอียดยิ่งขึ้น ตอนนี้มีความโหดร้ายมากมายภายใต้สวรรค์ การฆาตกรรมเกิดขึ้นทุกวันเพชฌฆาตคนใดในโลกนี้ไม่เหมือนเขา แฟรี่ซีไม่ได้พูดกับหยางเฉินอีก เพียงทิ้งคำบางคำไว้กับผู้พิทักษ์ที่ควรจะเป็นอย่างลวกๆนางจ้องมองไปที่ดวงตาของหยางเฉินอย่างใกล้ชิด ดูเหมือนว่าคำพูดที่เจ้าของดวงตาคู่นั้นพูดอย่างมั่นใจทำให้เธอประหลาดใจมาก สือซานซานสัมผัสได้ว่าคำพูดของหยางเฉินมาจากใจจริง เขายังไม่ได้ตอบด้วยซ้ำว่าเขากลัวการลงโทษจากสวรรค์หรือไม่ แต่เหตุผลก็ยังชัดเจนมากงานของเพชฌฆาตคือการฆ่าคนคุณไม่สามารถพูดได้ว่าเพชฌฆาตที่ขยันขันแข็งทำอะไรผิด บางทีแม้แต่ผู้เป็นอมตะแม้ว่าคุณจะพูดได้ว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งที่ผิด แต่คุณก็ยังไม่สามารถพูดได้ว่าเพชฌฆาตผิดที่ทำตามคำสั่ง ที่ใดในโลกนี้มีสิทธิสมบูรณ์ที่ใดมีอธรรมสมบูรณ์ที่ใดแม้เคยมีประสบการณ์ในเรื่องทางโลก เราก็ต้องแยกแยะถูกผิดไม่ใช่เอาเรื่องต่างๆมาปนกันเมื่อคิดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ จู่ๆก็รู้สึกถึงความเข้าใจที่เปิดกว้างในใจของเธอ และการปฏิบัติของเธอที่เคยค่อนข้างหยาบกระด้างในอดีต ก็หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหมดไหลเวียนผ่านช่องพลังงานของเธออย่างรวดเร็ว ด้วยการปฏิวัติอย่างกระทันหันพลังวิญญาณของเธอเคลื่อนหนึ่งรอบภายในร่างกายของเธอ โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ แม้แต่อัจฉริยะที่น่าตกใจอย่าง SHI ชานชานยังต้องชื่นชมยินดีในใจเมื่อถึงจุดสูงสุดขององค์การสร้างรากฐาน ในที่สุดเธอก็สามารถโจมตีจินตันได้ การเปลี่ยนแปลงของพลังทางจิตวิญญาณภายใน SHI ชานชานไม่ได้หลีกหนีจากจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของคนอื่นๆ และแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็สามารถสรุปได้ว่าการฝึกฝนทางจิตของ SHI ชานชานได้ก้าวหน้าไปอย่างมาก และพลังของเธอก็มีต่อมาได้เพิ่มระดับขึ้นไปอีกผู้ฝึกฝนที่เคร่งครัดหลายคนที่ก้าวไปข้างหน้าและจับมือของพวกเขาไปที่ SHI ชานชาน ขอแสดงความยินดีนางฟ้า ขอบคุณมากทุกคน ซือซานซานประสานมือของเธอเพื่อกลับไปยังบริเวณโดยรอบ จากนั้นหยางเฉินก็พยักหน้าเล็กน้อย ทำให้เขาดูค่อนข้างซับซ้อนทันใดนั้นเธอก็โบกมือข้างหนึ่ง แสงสีขาวปรากฏขึ้นตรงหน้าหยางเฉิน เขาเอื้อมมือหยิบยาเม็ดเล็กๆไว้ในมือในเวลาเดียวกันเสียง ขอบคุณ ที่เย็นชาและห่างเหินก็มาถึงหูของหยางเฉิน หยางเชนปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นและ SHI ชานชานก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเช่นกันการจ้องมองของเธอยังละทิ้งหยางเชนในที่สุดก็ตกลงไปที่ซันคิงเก้ซึ่งอยู่ข้างๆเขา น้องสาวกระดูกของคุณค่อนข้างผิดปกติความโชคดีของคุณนั้นลึกซึ้งคุณต้องการติดตามฉันเพื่อฝึกฝนหรือไม่ SHI ชานชานพูดคุยกับมนุษย์อีกครั้งแต่เนื้อหาและเป้าหมายทำให้ทุกคนผ่อนคลาย เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งและพาเธอไปฝึกฝนดูเหมือนว่านางฟ้า SHI จะรู้สึกประทับใจ ซุนฉิงสู้คาดไม่ถึงว่าพายเนื้อขนาดมหึมาเช่นนี้จะตกลงมาจากสวรรค์ และเมื่ออายุได้10 ขวบเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอควรตอบคำถามพี่สาวใหญ่ที่เหมือนนางฟ้าอย่างไร กลับกลายเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆเธอพูดพร้อมกันด้วยสีหน้าประหลาดใจ เธอทำได้คิงเก้ครอบครัวของเราเต็มใจ น้องสาวคุณต้องการหรือไม่ SHI ชานชานไม่ได้ให้ความสนใจกับสมาชิกในครอบครัวซันเธอมองไปที่ซันคิงเก้เท่านั้นเพื่อรอคำตอบจากเธอ ในเวลานี้ซันคิงเก้ขาดลักษณะของอัจฉริยะที่โดดเด่นซึ่งหยางเชนจดจำได้อย่างสมบูรณ์เพียงมองไปที่นางฟ้า SHI บนท้องฟ้าด้วยความกลัวจากนั้นมองไปที่สมาชิกครอบครัวที่อยู่ข้างๆเธออีกครั้งจากนั้นจึงเหลือบมองไปยังหยางเชนราวกับว่าถ้าพี่ใหญ่คนนี้ที่เคยยิ้มให้เธอในลานประหาร2-3ครั้งทำให้เธอมีความหวังทำให้เธอรู้สึกโล่งใจยิ่งกว่าครอบครัวของเธอเอง ฉันไม่ได้พูดความจริงใช่ไหมหยางเชนไม่ได้ให้คำตอบโดยตรงแก่ซันคิงเก้เพียงยิ้มและพูด ในขณะที่ผู้คนที่ยืนดูอยู่นั้นยังสงสัยอยู่ซันคิงเก้ก็เข้าใจความหมายของหยางเชนหยางเฉินเพิ่งพูดว่าเธอจะไม่เป็นไรและทุกคนในครอบครัวของเธอจะไม่เป็นไรและตอนนี้หยางเฉินก็ยังพูดเหมือนเดิม ซันคิงเก้จ้องมองไปที่นางฟ้าที่สวยงามบนท้องฟ้าอีกครั้งด้วยคำยืนยันของหยางเฉินเธอดูเหมือนจะมีความมั่นใจและแม้จะยังถูกมัดอยู่เธอก็ยิงคำถามขึ้นไปบนฟ้าถ้าฉันมากับนางฟ้าพี่สาวใหญ่ครอบครัวของฉันจะสบายดีไหม คำถามนี้ทำให้ทุกคนในอากาศยิ้มแฟรี่ซือยังยิ้มเล็กน้อยราวกับดอกไม้ที่สวยงามที่เบ่งบานบนท้องฟ้าวิญญาณของผู้คนรอบข้างก็บินออกไปทันทีนางฟ้าชื่อฉือได้รับการยอมรับด้วยนามสกุลของเธอแต่ก็มีนัยยะหนึ่งที่บอกว่าเธอเป็นเหมือนหินไม่เคยยิ้มเลยตลอดทั้งปีแต่เมื่อเผชิญหน้ากับเด็กหญิงตัวเล็กๆทุกคนโชคดีพอที่จะเห็นรอยยิ้มของเธอ หมายเหตุ TL SHI หมายถึงหินหรือหินรอยยิ้มของ SHI ชานชานทำให้ซันคิงเก้มีความกล้าหาญอย่างไร้ขีดจำกัดและเธอก็ต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อยืนขึ้นโดยพูดกับ SHI ชานชานบนท้องฟ้าตราบใดที่ครอบครัวของฉันสบายดีฉันจะตามคุณไป การมีอมตะหลายคนปรากฏตัวเป็นการส่วนตัวการดูแลความปลอดภัยของครอบครัวจึงเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแม้แต่ในลานประหารเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมไม่มีความกล้าแม้แต่จะสั่งให้พวกเขาหยุดและได้แต่เฝ้าดูสมาชิกตระกูลซุนปลดเชือกออกทีละคนจากนั้นก็หายไปจากลานประหารอย่างรวดเร็วหลังจากสือชานชาน เพียงครั้งเดียวที่ทั้งตระกูลซุนหายไปจากสายตาเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลก็ยืนขึ้นอย่างสั่นคลอนตรวจสอบอีกครั้งว่าไม่มีอมตะอยู่บนท้องฟ้าอีกต่อไปเขาเพิ่มความกล้าหาญและตะโกนเสียงแหบแห้งครอบครัวที่ถูกตัดสินถูกปล้นจากการประหารชีวิตด้วยอำนาจของเสือภูเขาปล่อยข่าวโดยมีค่าหัวและหมายจับ ทุกคนได้เห็นผู้คนบนท้องฟ้าและยังได้ยินพวกเขาพูดกับนางฟ้าสือแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรทุกคนเห็นด้วยกับคำอธิบายว่าภูเขาหัวเสือมีหน้าที่รับผิดชอบ หยางเชนหัวเราะเยาะในแขนเสื้อของเขาระหว่างทางกลับบ้านในใจของเขาหวนนึกถึงคำพูดสุดท้ายของเด็กหญิงตัวเล็กๆซันคิงเก้และฉากที่เธอเปลี่ยนไปอย่างไม่เต็มใจ พี่ใหญ่ขอบคุณอ่านบทล่าสุดที่วุเกียเวิลด์ไซต์เท่านั้น พี่ใหญ่ฉันจะหาเวลามาพบคุณในอนาคตจุลภาคจุลภาคถ้าเขาบอกผู้คนในโลกก่อนหน้าของเขาว่าซันคิงเก้จากบลูคลาวเซ็กได้พูดอะไรแบบนั้นกับเขาคนจากหมื่นคน10,000คนจะไม่เชื่อเขาแต่ในชีวิตนี้มันเป็นความจริงสิ่งเดียวที่ทำให้เขางงงวยคือควรจะเป็นคนของบลูคลาวเซ็กที่ดูเหมือนจะช่วยซันคิงเก้ดังนั้นทำไมมันถึงเป็นนางฟ้า SHI ของกรีนเจดอิมมอร์ทัลไอแลนด์ เป็นไปได้ไหมว่าซันคิงเก้จะเป็นศิษย์ของกรีนเจดอิมมอร์ทัลไอแลนด์ในอนาคตและไม่ได้รับการสอนจากบลูคลาวเซ็ก อย่างไรก็ตามไม่ว่าซันคิงเก้จะเป็นศิษย์ของกรีนเจดอิมมอร์ทัลไอแลนด์หรือบลูคลาวเซ็กในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับหยางเชนความสำเร็จของเขาในฐานะเพชฌฆาตยังไม่มีข้อสรุปที่ประสบความสำเร็จและถึงเวลาที่ต้องจากไป สิ่งที่หยางเฉินสนใจในตอนนี้คือเทคนิคการเพาะปลูกแบบใดที่เขาควรฝึกฝนเพื่อให้ได้รับประโยชน์มากที่สุดในเส้นทางแห่งการฝึกฝนในอนาคตของเขา